สวัสดีตอนเช้าๆจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เวลาตอนนี้6 โมงเช้านะคะ สว่างมากเลย วันนี้วันที่ 19 พฤษภาคม พศ 2565 ค่ะ พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆในสวนผักนะคะทุกคน พามาฟังเสียงนกร้องเพลงตอนเช้าๆค่ะ มาชมนกชมดอกไม้กันในสวนผัก เนื่องในวันอากาศดีๆ ดอกไม้ดอกกุหลาบของคุณย่า สวยมากค่ะ สีชมพูเข้มนะ เช้าวันที่สดใส เริ่มต้นวันใหม่ด้วยดอกกุหลาบสวยๆของคุณย่าค่ะ เพลี้ยเริ่มหมด เริ่มลดลงแล้วค่ะ ดอกกุหลาบก็เริ่มบานเยอะแล้ว กำลังเดินลงไปดูสวนผักค่ะ นี่ดอกกุหลาบบาน กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่เธอ กำลังดอกตุมๆก็เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูดอกกุหลาบสีชมพูต้นนั้นวันนี้ เช้านี้บานเยอะมาก อากาศสดใส อากาศสดชื่น อากาศแจ่มใสนะคะ เช้านี้ที่สวิตเซอร์แลนด์บรรยากาศบนภูเขานะคะ ดูดอกกุหลาบ โอ้โห ร่วงแล้วก็มีค่ะ นี่ สวยไหม นี่ เช้าๆมาชมดอกกุหลาบชมดอกไม้กันค่ะ ดอกนี้ก็สวยนะ สองดอกนี้แก่แล้ว นี่เป็นดอกคู่นะคะ นี่ตุ่มๆก็ยังเหลือเยอะเลย ด้านล่างนี้ นี่ หอมด้วยนะ ดอกนี้หอมสดชื่นเลยค่ะ โอ้ย เช้านี้สดชื่นมาก นี่ ดอกตุ้มๆ สวยดีนะ นี่ สวนนี้เพิ่งมาตัดหญ้าเมื่อวานค่ะ ตัดไปเมื่อวานตอนสายๆ น่าจะตอนประมาณสายๆ เช้าๆ เช้าสายๆ อะค่ะ ตัดหญ้าไป ต้นเชอรี่ ภูเขาฝั่งโน้นมาฟังเสียงนกกันนะคะ ตอนเช้าๆ นี่ ไปดูผักซะหน่อย ตอนนี้สะระแหน่ต้องบอกว่าเยอะมาก นี่ค่ะ กินไม่ทันแล้ว เยอะจริงๆ งามมากเลยนะ มีแต่ดอก ไม่ใช่ดอกสิ ยอดสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ สะระแหน่ ปลูกสะระแหน่กินเอง ยอดสวยๆ อันนี้ก็ผัก รดน้ำไปเมื่อวานตอนเย็น นี่สลัดกำลังงามค่ะ สลัดสวยมาก กะหล่ำก็สวย กะหล่ำสวยนะ กะหล่ำนี่ติดแล้วค่ะ สลัดก็ติดแล้วแหละนี่ สวยๆ ทั้งนั้นเลย ใบสมบูรณ์มากนะ มันน่าจะคนละพันธุ์กันนะคะ สลัดสองอันนี้กับอันนี้ อันนี้ใบหยิกน้อย อันนี้ใบหยิกมาก กะหล่ำ จำไม่ได้ว่ากะหล่ำอะไรแล้วค่ะ กะหล่ำขาวหรือกะหล่ำปลีหรือกะหล่ำดาวก็ไม่รู้ แต่ผักขมนี่คือ งามจนไม่รู้จะงามยังไงแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปแกงกะทิดีไหม คือแม่ลินตั้งใจไว้ว่า จะเก็บตรงนี้ให้ออกดอกค่ะ ให้เกิดดอกสีเหลืองงามๆ นะ ก็เลยไม่ตัดออกค่ะ เก็บไว้ดูดอกว่าจะเป็นยังไง ทางนั้นก็สลัดก็กำลังขึ้นค่ะ สลัด ผักชีแล้วก็ผักบุ้งกำลังขึ้นมานะ โอเค <coughs> พามาดู ไปดูดอกของต้นซานเวียค่ะ ซานเวียเขาบอกว่าเป็นกัญชาฝรั่งนะ นี่กำลังออกดอกค่ะทุกคน ดอกเป็นช่อนะ เดี๋ยวจะออกดอกสีม่วงนะ เต็มเลยทีนี้ <coughs> จริงๆแล้วคือต้นใหญ่มากนะคะ แต่แม่ Rin ก็หักเขาออกนะ หักกิ่งเขาออก แล้วก็เหลือไว้นิดนึงเฉพาะช่วงโคนค่ะ แล้วทีนี้เขาก็แตกออกมาอีกแล้ว อันนี้เป็นลำต้นเก่าค่ะ โรสแมรี่ต้นใหม่เราก็ติดแล้วนะ มะเขือสองต้นก็ติดด้วยค่ะ ต้นหอมเล็กน้อยก็กำลังจะเกิดมาแล้ว พริกก็ติดค่ะ พริกสี่ต้นติดหมดเลย อันนี้แครอท แครอทนี่ก็มีตายไปบ้างค่ะ เพราะว่าโดนแมว แมวเข้ามาย่ำในนี้แล้วก็ตายไปก็มีสองต้น ตายไปสองต้น มะเขือเทศติดอยู่สี่ต้น น่าจะพออยู่นะ สี่ต้นค่ะ อันนี้กะหล่ำก็ติดหมดทุกต้นค่ะ กลับมาที่นี่เหมือนเดิม สวนผักน้อยๆของเรา บรรยากาศตอนเช้าๆ มาสดชื่นกับสวนผักกันดีกว่า วันนี้โชคดีค่ะ อากาศไม่หนาวนะ ช่วงนี้ตอนกลางคืนอากาศร้อน ต้องเปิดหน้าต่างนอนกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ Rin จะเก็บยอดโรสแมรี่ที่มันหักนี่ไปทำน้ำชาโรสแมรี่ค่ะ สองยอดที่มันหักนี่ นึบ นี่ค่ะ ไปต้มในหม้อทำน้ำชานะ น้ำชาจากใบโรสแมรี่ อันนี้เป็นต้นเก่าที่มันรอดตายจากโดนหิมะถล่มค่ะ ตอนแรกคิดว่าคงไม่รอดแล้วแหละ ก็ยังรอดมาได้อยู่นะ นี่ ไป โอเค สำหรับเช้านี้ Rin Switzerland แวะมาทักทายเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ เอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาให้ชม มาฟังเสียงนกร้องตอนเช้ากันด้วยค่ะ นี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พบกับแม่ลินใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ